กันด้วยครับ
นอกเหนือจากสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ที่เป็นวาระแห่งชาติแล้วนะคะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องที่ท่านนายกยกให้เป็นวาระแห่งชาติเช่นเดียวกัน ก็คือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ ล่าสุดค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ในภาคของพื้นที่เขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมคลินิกแก้หนี้ค่ะ เป็นการไกล่เกลี่ยนะคะจะเกิดขึ้นในทุกวันพุธรวมไปถึงจะมีการทยอยนะคะดำเนินการไกล่เกลี่ยหนี้ของเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้ที่มีความพร้อมที่จะเจรจาของทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นบรรยากาศของคลินิกแก้หนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองพิษณุโลก ที่มีลูกหนี้ที่ลงทะเบียนเอาไว้นะคะ ตามระบบรวมไปถึงเจ้าหนี้นะคะที่ทยอยเดินทางมา เข้ารับการไกล่เกลี่ยที่ว่าการปกครองนะคะอำเภอเมืองพิษณุโลก ได้มีหนังสือเชิญมาค่ะ โดยคลินิกแก้หนี้ของอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ จะจัดขึ้นทุกวันพุธให้ลูกหนี้และก็เจ้าหนี้เนี่ยมาไกล่เกลี่ยหาทางออกร่วมกันค่ะ
ด้านนายกฤษกันนพันธ์ปลัดอำเภอครับกลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรมและศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองพิษณุโลกก็บอกนะครับว่าในส่วนของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งตอนนี้เป็นวาระแห่งชาติโดยกระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานรับผิดชอบที่รับลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอและสำนักงานเขตทุกแห่งหรือผ่านแอปพลิเคชันไทยดีครับเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและการทวงถามหนี้โดยมิชอบด้วยกฎหมายทางอำเภอเมืองพิษณุโลกยังคงรับลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องในวันและเวลาราชการและทยอยดำเนินการไกล่เกลี่ยรายที่เจ้าหนี้และลูกหนี้มีความพร้อมที่จะเจรจาทั้งสองฝ่ายโดยจะกิจกรรมแก้หนี้ทุกวันครับทุกวันพุธนะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนและจะมีธนาคารของรัฐอย่างธนาคารออมสินธกส.เข้าให้คำปรึกษาด้านทางการเงินกันด้วยนะครับ